สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ที่กำลังรับชมรับฟังกันอยู่ทางช่องหมิว รัชฎาพรลำเพลินโชว์ Official ค่ะ ตอนนี้ มื้อนี้ประมาณช่วงเกือบบ่ายสองนะคะ มาบอกข่าวบอกกล่าวนะคะ หลายเรื่องหลายราวที่พี่น้องได้พบเจอแล้วก็อยากรู้นะคะ นั่นก็คือ ศิลปินนะคะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ มาอำลานะคะ มาลา มาบอก มากล่าวผู้ใหญ่ลงนะคะ ลงจากลำเพลินโชว์นะคะ ก็ยอมรับว่าตกใจนะคะ ตกใจ นั่นก็คือน้องเดียนะคะ น้องเดีย ยอมรับว่าเป็นอิหยังที่อันดับแรกคือเรา เรา เรา เราตกใจนะคะ ตกใจเพราะว่าบ่ทันได้มี ไม่ ไม่ ไม่ได้มี บ่ได้มีเรื่องราวอิหยังที่แบบพอให้ได้รู้เลยว่าน้องจะลงนะคะ แต่ว่ามารู้มื้อปิดวงพอดี มารู้วันปิดวงพอดีนะคะ ก็แอบเสียใจแล้วก็เสียดายอยู่นะคะ เพราะว่าน้องเดียเป็น เป็นบุคคลที่น่ารักแล้วก็ทำงานออกมาได้ดีมากๆนะคะ เป็นเด็กน้อยที่ตาฮักอีกคนหนึ่งก็ว่าได้นะคะ ก็เคารพการตัดสินใจนะคะ เคารพการตัดสินใจของน้องนะคะ ที่น้องจะเดินไปข้างหน้า แล้วก็เคารพการตัดสินใจทุกสิ่งอย่างนะคะ ที่น้องตัดสินใจในการเดินทางสายลำขอนแก่นนะคะ ถามว่าเสียดายอะ อืม เว้าง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ เว้าง่ายๆว่าถามว่าเสียดายบ่ หนูบอกเลยว่าหนูเสียดายน้องแรง น้องเป็นเด็กน่ารักมากนะคะ ก็มาลุ้นกันค่ะว่าฤดูกาลนี้ลำเพลินโชว์สิไปในรูปแบบใดนะคะ ไปในรูปแบบใด แล้วก็มีลุ้นว่าผู้ใดสิเข้ามาเป็นนางเอกลำเพลินโชว์นะคะ ศิลปินคนไหนที่จะเข้ามาเป็นนางเอกของสาวน้อยลำเพลินโชว์ เราก็มาลุ้นกันนะคะ มันเป็นธรรมดาวัฏจักรของเก่าไปใหม่มานะคะ ก็บ่อยากให้พ่อพ่อแม่แม่ไป ไปคิดอิหยังนะคะ น้องไปก็คือไปแบบไปเติบโตนะคะ ไป ไปก้าวกระโดดอีกขั้นหนึ่ง ไปเติบโตนะคะ บางคนก็มีความฝัน อย่าง อย่าง อย่างที่หนูเล่าให้ฟังค่ะ หลายๆคนที่ออกไปก็ส่วนมากก็ออกไปเพื่อไปเติบโตในรูปแบบของตัวเองนะคะ บางคนอยู่วงอาจจะการแสดงในตัวตนของตัวเองมันมีมากกว่านั้นนะคะ การแสดงอยู่ในตัวเจ้าของมัน มันมีหลายกว่านั้น แล้วเราอยู่วงเราอาจจะแสดงได้ไม่เต็มที่ หรือมันไม่ใช่ลู่ทางของเรานะคะ กับนี่นะคะ อีกคนนั่นก็คือน้อง เช่น น้องเจ๋งเป้งนะคะ น้องเจ๋งเป้ง เจ๋งเป้งก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นศิลปินอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถหลากหลายมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เสียงดีระดับท็อปๆเลยก็ว่าได้นะคะ น้องก็อำลาจากลำเพลินโชว์ แล้วก็ย้ายไปอยู่วงพี่ใหม่พัชรี เพราะอะไร หนูว่าเหมาะกับน้องที่สุด เพราะว่าเจ๋งเป้งเป็นคนที่มีความสามารถ ความสามารถด้านการร้องเพลง ลำซิ่ง ลำกลอน แสดงตลกก็ได้นะคะ แล้วน้องก็เรียนรำมาจาก อ่า ทางอาจารย์ อ่า นามสกุลดาวเหนือนะคะ หนูก็เชื่อว่าน้องย้ายไปถูกหม้อง แล้วก็ถูกบ่อน ถูกจริตที่น้องเป็นนะคะ ก็ถือว่า ก็ถือว่าแยกย้ายกันไปเติบโตนะคะ แล้วก็อีกผู้หนึ่งก็คือพี่ท็อปธนาชัยนะคะ อ้ายชายใหญ่หัวหน้าของเรานั่นก็คือไปเติบโตนะคะ แยกย้ายไปเติบโตโดยการทำวงของตัวเอง ชื่อวงว่าเสียงสะกิดใจนะคะ พี่ท็อปธนชัยเป็นบุคคลอีกหนึ่งบุคคลที่มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ มีความเป็นผู้นำสูง เป็นคนที่สามารถควบคุมหรืออ่านเกมหน้างานออกได้ดีมากๆ ว่าสถานการณ์งานเป็นแบบนี้ควรจัดสคริปต์ไปแบบนี้แบบนี้แบบนี้ คือเขาเป็น เป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง สามารถเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังและเบื้องหน้าควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้หมด อันนี้ชื่นชม อ้ายกะถือว่าเหมาะมากๆกับการไปสร้างวงเจ้าของนะคะ ส่วนเพื่อนสาวก้อยชาลินี อ่า สิมาไล่ทีละคนสู่ฟังนะคะ ก้อยชาลินีก็ ก็แยกย้ายออกไปเติบโตนะคะ เพื่อนหนูกับก้อยก็ถือว่าเป็นหมู่กันกับหมิว รัชฎาพร ก็มีการพูดคุยกัน หมู่ก็เว้าง่ายๆว่า เลือกเส้นทางของตัวเอง คือการเป็นศิลปินเดี่ยวนะคะ เป็นศิลปิน ก้อยกระทั่งเอาตรงๆว่าก้อยก็บ่สำบาย ยืนยันอีกเสียงว่าก้อยชลินีป่วย ป่วยบ่อย บ่มีแรง เจ็บออดๆแอดๆด้วยร่างกาย เอ่ สุขภาพร่างกายที่บ่แข็งแรงก็เลยบ่สามารถที่สิไปนำวงได้ แล้วการเป็นศิลปินเดี่ยวนี่มันเฮ็ดให้ก้อยได้พักผ่อน คือรับงานเดี่ยวก็ชั่วโมงก็จบแม่นบ่ค่ะ คันเป็นหมอลำหมู่นี่มันหลายชั่วโมง สิบกว่าชั่วโมง กว่าสิเดินทางอีกจั่งซี้นะคะ แล้วบวกกับประจวบเหมาะร่างกายของก้อยนำ ก็เป็นช่วงประจวบเหมาะตรงที่ว่าถึงเวลาที่ก้อยจะต้องเดินในรูปแบบของการเป็นศิลปินเดี่ยวในช่วงนี้ไปก่อนนะคะ ดูแลร่างกายสุขภาพ พอมีเวลาทำเพลง cover ลงช่องเจ้าของหยังประมาณนี้นะคะ ใน ใน ในมุมมองของก้อยชาลินีนะคะ ส่วนน้องชายลูกชายหล้านางยักษ์ อ่า น้องฟอสนะคะ ฟอสเป็นเด็กน่ารักมาก ตาฮักแรงนะคะ น้องฟอสก็กลับไปเติบโตอยู่บ้านหม้องระเบียบนะคะ ระเบียบ ฟอสก็เป็นอีกบุคคลที่น่ารักแล้วก็ อืม เขาเอิ้นหยังอะ บ่มีที่ติแหมค่ะ บ่มีที่ติ บ่มีที่ติในที่นี้คือ ครบ ครบองค์ประกอบ ครบองค์ประกอบค่ะนะคะ ก็ถือว่าศิลปินแต่ละคนก็แยกย้าย แยกย้ายกันไปเติบโต แยกย้ายกันไป เอ่อ ไปในทิศทางของแนวตัวเองนะคะ หรือว่านางบอย อ่า ตลกบอย ตลกบอยก็แยกย้ายไปที่เสียงสะกิดใจ แล้วก็กึ่งอินฟูด้วยนะคะ บอยก็ไปแบบกึ่งอินฟูนำ เพราะว่าบอยจะถนัดการรีวิว อัดคลิปนะคะ ลง TikTok ลง Facebook ลง เอ่อ Reels ลงอิหยังจั่งซี้นะคะ นางก็สิถนัดไปในทิศทางนั้นนะคะ เอาเป็นว่ามื้อนี้นะคะ บ่ว่าสิเป็นศิลปินคนใดที่สิเดินต่อหรือบ่ได้เดินต่อนะคะ ก็ส่งกำลังใจให้กัน เพราะว่าเราอยู่ในวงการเดียวกัน มอบแต่สิ่งดีๆให้กัน แล้วก็ส่งเสริมซึ่งกันและกัน เคารพการตัดสินใจของทุกคนนะคะ คนไปก็ขอให้มีชัยเนาะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือส่งกำลังใจดีๆให้กันเสมอ ไปมาหาสู่กัน เห็นหน้ากัน ทักทายกันนะคะ เคารพการตัดสินใจของทุกคนครับผม คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย